บ้าง
ครับตามกันต่อ
ฟิล์มรัฐภูมิ
ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับฟิล์มรัฐภูมิวันนี้ สิบเอ็ดโมงเข้ามาที่กองบังคับการปราบปรามเป็นที่เรียบร้อยนะครับพกความมั่นใจมาเต็มร้อยแล้วก็ควงทนายคนใหม่ครับทนายประมาณครับมารับข้อข้อกล่าวหานะครับผมที่กองปราบนะครับนะครับผมแล้วก็บอกว่าเพื่อ ร่วมกันพยายามกรรโชกทรัพย์แล้วก็หมิ่นประมาทคุณหนุ่มกรรชัยนะครับจากกรณีคลิปเสียงเรียกรับเงินจากบอสบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปนะจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทที่เป็นข่าวมาแล้วนะครับทนายประมาณก็เผยว่าจากการตรวจสอบตามข้อกฎหมายแล้วเนี่ยมองว่ายังไม่เข้าข่ายความผิดทั้งสองคดีข้อหาหมิ่นประมาทยังไม่พบข้อความใดที่ฟิล์มเนี่ยใส่ความหรือว่าดูหมิ่นทำให้สังคมเกลียดชังพี่หนุ่มกรรชัยส่วนความผิดพยายามฉ้อโกงก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์ครับการฉ้อโกงเนี่ยจะต้องหลอกลวงและแสดงข้อความอันเป็นเท็จและได้ทรัพย์สินซึ่งเจตนาทุจริตนะครับต้องมาดูคลิปเสียงว่ามีเจตนาทุจริตตรงไหนนะครับส่วนที่พนักงานสอบสวนตั้งข้อกล่าวหาพยายามกรรโชกทรัพย์เนี่ยเนื่องจากบางถ้อยคำมีลักษณะข่มขู่ให้จ่ายเงิน ยี่สิบ ล้านทนายประมาณก็มองว่าถ้อยคำอย่างเดียวไม่พอครับที่คุยกันทางโทรศัพท์วันนั้นเนี่ยฟิล์มต้องไปจีนจึงมีการพูดคุยกันในรูปแบบส่วนตัวทำให้บางถ้อยคำเนี่ยดูเลยเถิดล้ำเส้นแต่ไม่ถึงขนาดเป็นความผิดนั่นเองนะครับสำหรับปมเงิน ยี่สิบ ล้านบาทฟิล์มได้รับการติดต่อมาจากเจ๊พัดนะครับซึ่งเจ๊พัดเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรฟิล์มไม่ทราบมีการอ้างว่างบในการ พี อาร์ สร้างภาพลักษณ์ในองค์กรต่างๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทซึ่งฟิล์มเนี่ยก็พูดตามข้อมูลที่ได้จากเจ๊พัดนะครับการพูดเหมือนว่าฟิล์มเป็นผู้เสนอแต่ความจริงงบดังกล่าวมีมาก่อนที่ฟิล์มจะรับโทรศัพท์ในการพูดคุยฟิล์มเปิดโอกาสให้ฝ่ายตัดสินใจนะครับไม่ใช่การไปคุกคามข่มขู่หรือว่าใช้กำลังมองว่าองค์ประกอบยังไม่ครบและไม่มีเจตนาที่ทุจริตนะครับเช่นเดียวกับคดีหมิ่นประมาทซึ่งฟิล์มเนี่ยคุ้นเคยกับหนุ่มกรรชัยอยู่แล้วและฟิล์มก็ได้ขอโทษไปแล้วทนายประมาณบอกด้วยว่าหากตนเป็นหนุ่มกรรชัยก็คงให้อภัยไปฟังเสียงจากคุณฟิล์มกันฮะ
ไม่มีเลยครับ ผมก็ใช้ชีวิตปกติ ในใจทุกๆวันนะครับ
หลังจากนั้นได้มีการติดต่อพี่หนุ่มไหมครับส่วนตัวไหม
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยใช่
พี่หนุ่มพูดวันนั้นไหมคะที่เขาบอกว่าตัดสัมพันธ์พี่
ได้ฟังได้ฟังครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างครับพี่
กวยกวยระวังระวัง
นี่มันอยู่ตรงนี้แหละครับ
ระวังนะครับระวัง
มันจุกไม่จุกยังไงฮะ
เฉยๆครับก็แล้วแต่เขาว่าพี่เขาจะพูดยังไงระวังพี่
นี่ระวังกลวยด้วย
ครับมันก็เป็นสิทธิ์ของพี่เขาครับก็ไม่ไม่ได้อะไรครับ ผมก็ ยืนตามหลักความถูกต้องเสมอครับ
จะจะอยากจะขอโทษกับพี่หนุ่มเขาอีกครั้งไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเนี่ยให้เดี๋ยวให้ปากคำแล้วมันก็จะจบ
นี่เป็นช่วงที่คุณฟิล์มกับทนายประมาณเนี่ยมาถึงนะครับที่ กองอ่ากองบังคับการการปราบปรามนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณฟิล์มก็ขออนุญาตเข้าไปให้ปากคำนะครับนะฮะทางด้านหนุ่มฟิล์มก็บอกว่าวันนี้เนี่ยพกความมั่นใจมาเต็มร้อยครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรผิดยืนยันคำเดิมไม่มีความกังวลอะไรในชีวิตปกตินะครับวันนี้ได้เตรียมหลักฐานมาเยอะพอสมควรส่วนที่พี่หนุ่มกรรชัยประกาศตัดสัมพันธ์ก็รู้สึกเฉยๆแล้วก็เป็นสิทธิ์ของพี่หนุ่มกรรชัยด้วยนะครับหลังจากที่เข้าไปให้ปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะไปฟังคุณฟิล์มกันว่าออกมาคุณฟิล์มให้สัมภาษณ์นักข่าวว่าไงบ้างครับ
ทำแล้วผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วครับถ้าใครรู้จักฟิล์มดีผิดผมก็ยอมรับผิดครับแต่ถ้าไม่ผิดอ่ะจะมาหาผมผิดผมไม่ยอม นี่คือตัวตนผมครับและเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดผมไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วผมก็ยืนยันคำเดิมแต่ที่ผมไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเพราะว่าผมพูดไปแล้วผมพูดไปตั้งแต่วันแรกแล้วผมใช่ไหมครับที่พี่ๆสื่อมวลชนเห็นแล้วก็มาสัมภาษณ์ผม ผมใช่หรือเปล่าที่ผมวิ่งออกไปคนแรกเลย โดยที่ไม่มีทนายด้วย ผมไปออกหาพี่ๆสื่อก่อนเลยเพราะว่าผมเคารพรักทุกคน และอันหนึ่งอันใดผมเคารพกฎหมายเป็นที่หนึ่ง ไม่เคยไม่เคารพเลยครับ แล้วก็ทำอยู่ในตามกรอบ ทุกประการ แต่วันนี้คือผมเห็นว่าสังคมไม่ได้ฟังอะไรผมเลยผมก็เลย เอ่อออกมาพักก่อน เหมือนกับทุกคดีในชีวิตผมที่ผ่านมาครับ ทุกท่านลองไล่ได้ว่าตั้งแต่ผมเด็กจนผมถึงทุกวันนี้ผมอยู่กับทุกคนมาตลอดเนี่ย ผลสุดท้ายมันเป็นยังไงครับกับเหตุการณ์ที่ผมเจอ ผมถูกวิพากษ์ไปก่อนและตอนสุดท้ายมันเป็นยังไงครับ ผมชนะทุกคดีนะครับ มีแค่คดีเดียวครับที่เพอ ผมไม่ยอมรับครับว่าผมประกอบธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะผมมาก่อนการ ผมมาไวกว่าผมเอาเทคโนโลยีของอนาคตมา แล้วผมผิดตรงไหนล่ะครับ กับการที่ผมถูกใส่ความใส่ร้ายทุกอย่างกับที่ทุกวันนี้ผมเจอ
โอ้โหคุณผู้ชมเป็นไงฮะ
แต่ฟิล์มก็ตอบมั่นใจนะ
มั่นใจเต็มร้อยครับ
ก็ค่อนข้างมั่นใจ
แต่ก็คือเอาจริงฟิล์มเอ้ยถ้าสมมติเราพูดจริงคนติดตามข่าวฟิล์มมาก็มีมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม
อืม
เราไม่รู้หรอกว่าคุณจะชนะหรือไม่ชนะแต่รู้ว่าคุณมีข่าว
มีข่าวมาตลอด
ครับผม
ถูกต้องไหมล่ะ
เลย
ใช่ฮะนะครับตั้งแต่เด็กเลย
หรือว่าดวงไม่ดีเหรอคะ ถึงได้มี มีข่าวแบบไม่ดี
อย่าไปโทษดวงเลยน้อง
อ๋อ
อืมอยู่ที่การกระทำไหม
มันอยู่ที่แบบว่าอ้าวถ้าสมมติวันหนึ่งเราไม่ไปทำอะไรมันแปลกๆหรืออะไรเงี้ยมันก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกถูกต้องไหมแต่อันนี้ด้วยคลิปเสียงด้วยอะไรนะฟิล์มฟิล์มต้องยอมรับความเป็นจริงคลิปเสียงมันเป็นเสียงเสียงหนูลูก
ถูก อืม ครับ
อืม
อืม
ถูกต้องป่ะแล้วมันมีการไป
ไม่แล้วมันเป็นการแบบแอบอ้างอะ
ไปแอบอ้างเขาไปเอาชื่อรายการเขาไปเอาอันนั้นอันนี้แบบว่าไม่ได้เข้าข้างใครนะ
ฮะ
อืมแต่
แต่มันมันชัดเจน
หลักฐานมันมี
อืม
แต่โอเคคุณอาจจะได้เปรียบหน่อยได้เปรียบตรงที่คุณยังไม่ได้ไปได้เงินเข้ามา
ครับ อืมใช่ตรงนั้น
อ่าตรงนั้นอาจอาจจะเขาถึงออกหมายจับไม่ได้ถูกต้องไหม
อือฮึ
แต่คือคุณยังไม่ได้เอาไปยังไม่ได้ไปเอายี่สิบล้านสามสิบล้านมาแต่คลิปมันก็ออกมาบอกตลอดอยู่แล้ว
ครับ
จนขนาดเดียวกันเรายังไม่รู้นะเพราะว่าคุณอี้แทนคุณเขาพยายามไปบอกว่า
อืม อือฮึ
มันไม่ใช่มีแค่เรื่องนี้นะ
อืม
มันมีเรื่องอื่นอีกนะ
ไม่ใช่ไงเพราะว่าถึงแม้ไม่ได้เงินมาหมดก็จะมีคำว่าพระยายามถูกไหม
ใช่ พยายาม
พยายาม
ถูกต้อง
ข้อความ
ใช่โทษก็สองในสาม
นะครับ ส่วนทนายประมาณก็อาจจะเอาตรงเนี้ยช่องเนี้ยมาเป็นมาเป็นช่องที่ทำให้มาสู้กับทางด้านทางด้านของอ่า โจทย์ว่าไม่อาจจะไม่เข้าข่ายในเรื่องของพยายามฉ้อโกงหรือว่าพยายามตบทรัพย์
คือเหมือนพยายามกรรโชกทรัพย์อะอาจจะอาจจะเขามองว่าอาจจะไม่เข้าแล้วก็มองว่าเออที่พี่หนุ่มฟ้องหมิ่นประมาท
ครับ
ไม่เข้าเพราะว่าด้วยคำพูดยังไม่มีอันไหนที่พูดแล้วจะทำให้คือหมิ่นประมาทเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการพูดหรือโฆษณาหรือว่าทำอะไรบางบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้คนทั่วไปหรือคนอื่นๆเนี่ยเกลียดชังบุคคลคนนั้น
อืม
อือฮึ
ซึ่งทนายอมรก็พูดบอกว่ามันก็ยังไม่มีคำพูดไหนที่คุณฟิล์มพูดออกมาแล้วทำให้คนเกลียดชังพี่หนุ่ม
พี่
อืม
ฮะ
แต่ตอนนี้ก็พอ
แต่มันมี
อ๋อแต่
คลิปเสียงใน
เรามีเสียงทนายไหมล่ะ
อ่า
มี
อ่ะไปฟังเสียงทนายก่อนตอนนี้ก่อน
อ่ะฟังเสียงทนายกัน
เป็นการข่มขู่ไม่มีข้อความข่มขู่เป็นการแค่บอกให้รู้นะครับ แล้วก็เตือนสติแค่นั้นเองครับ ไม่มีใครคำไหนข่มขู่หรือว่ากดดัน เพราะฉะนั้น ทั้งสองทั้งสองข้อหานะครับ ไม่ครบองค์ประกอบความผิดเลยครับไม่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 ได้หมิ่นประมาทพี่หนุ่มเลย ไม่มีข้อความไหนไปด้อยค่าพี่หนุ่มเลยครับ รายการพี่หนุ่มเป็นรายการที่มีกระแสดีมากอะไรต่างชี้นำสังคมได้อะไรต่างก็ก็ไม่ได้ไปว่าไปใส่ร้าย รายการพี่หนุ่มหรือใส่รายการไปใส่ร้ายพี่หนุ่มแต่ประการใด
แต่อ้างชื่อพี่หนุ่มนี่คือไม่ผิดใช่ไหมคะ
ก็ก็ก็ชื่อก็เขาเขาคุ้นเคยกันเนี่ยถ้าหากว่าจะตัดพี่ตัดน้องก็แล้วแต่ที่แล้วแต่พี่หนุ่มนะครับผมเพียงแต่บอกว่าผมไม่ได้บอกให้พี่หนุ่มถอนฟ้องหรือว่าถอนคำร้องทุกข์นะครับที่สื่อออกไปนะครับผมเพียงแต่บอกว่าถ้าเป็นผมผมก็ให้อภัย
ต่อแม่อะ
อ่ะ
อ๋อ
ยังไงแม่อะ
ชัดเจน
แต่พี่หนุ่มเขาออกมาตอบโต้ในเที่ยงวันทันเหตุการณ์แล้วนี่ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องแล้วครับมดดำฮะส่วนพี่หนุ่มกรรชัยก็ฝากมาถึงอาจารย์ประมาณแล้วก็ฟิล์มนะครับว่าฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยไม่ใช่น้องฮะเป็นแค่คนรู้จัก แล้วก็ไม่ได้คุ้นเคยกันจะมาขี้ตู่แบบนี้ไม่ได้แล้วก็แค่เคยเล่นละครด้วยกันเล่นจบก็แยกย้ายกันไป
อืม อืม
วันดีคืนดีติดต่อมาหาว่าจะมาอาจะว่าจะติดต่อบอสพอลเนี่ยมาออกรายการแบบนี้เนี่ยก็คุยได้แต่ไม่ได้คุ้นเคยพี่หนุ่มบอกด้วยว่าส่วนตัวไม่ใช่คนใจกว้างที่จะมาโหสิกรรมหรือว่าจะมาให้ภัยให้อภัยกับใครเพราะตัวเองเนี่ยไม่ใช่พระครับส่วนที่อาจารย์ประมาณบอกว่าตนเสียหายตรงไหนไม่น่าจะเข้าข้อหาหมิ่นประมาทงั้นขอยืมนะยืมชื่ออาจารย์ว่าได้ติดต่ออาจารย์ประมาณไว้แล้วเนี่ยแล้วอาจารย์เขาเรียกยี่สิบล้าน
อุ๊ย
เดี๋ยวอาจารย์มาทำคดีให้ทั้งที่อาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยนี่แบบนี้อาจารย์จะรับได้ไหม
เออ เออเออ
พี่หนุ่มก็ซัดมาแบบนี้
อ่า
อาจารย์ต้องฟังที่ผมพูดบ้างไม่ใช่ฟังแค่ลูกความเพราะว่ามันไม่เหมาะนะครับพี่หนุ่มบอกด้วยว่าจะไม่ให้โกรธได้อย่างไรมีคนอ้างชื่อเราว่ากรรชัยเนี่ยเรียกรับเงินยี่สิบล้านนะครับแลกกับการออกโหนกระแส ชัดแบบไม่รู้จะชัดอย่างไรแล้วถ้าวันนั้นเนี่ยนะครับผมไม่ได้เอาคลิปนะฮะมาเปิดและปล่อยให้คลิปนี้เนี่ยถูกตัดนะครับคู่กรณีเอาคลิปไปเปิดแล้วก็บอกกรรชัยร่วมด้วยจะเป็นอย่างไรมันไม่ถูกต้องครับ
อืม
ล่าสุดพี่หนุ่มกรรชัยเขาบอกว่าเขาก็พูดในรายการในการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้านะครับผมผมเรียนกับอาจารย์ประมาณใครเป็นน้องผมครับอาจารย์ฟิล์มรัฐภูมิไม่ใช่น้องผมเขาบอกว่าถ้าคนที่รู้จักจริงๆอย่างคุ้นเคยอย่างนายณภัทรบิวกิ้นโอ๊ตปราโมทย์อันนี้คุ้นเคยกับผมฟิล์มเคย ไปคุ้นเคยตอนไหนก็แค่เล่นละครแล้วก็แยกย้ายกันไปวันดีคืนดีติดต่อผมมาบอกว่าอยากติดต่อบอสพอมานะครับแล้วเขาเรียกประมาณนั้นแล้วพี่ป๋องก็เลยส่งข้อความมาหาพี่หนุ่มกรรชัยอ้าวแล้วบอกว่าอ้าวแล้วกูล่ะไม่สนิทกับมึงเหรอ พี่
<chuckles>
พี่หนุ่มพี่หนุ่มบอกว่าป๋องอะรักที่สุดป๋องเอาชื่อกูไปอ้างได้เลยสนิทที่สุดรักมากนะครับ
อืม <chuckles>
เข้าใจนะก็ถ้าเกิดเราสนิทกับใครเราไปกับใครมันก็จะเห็นภาพชัดอะเนาะ
นี่ที่วันในรายการ ถูก
อืม
นะฮะมันก็จะมีภาพอยู่แล้ว
ไม่แต่อย่างที่พี่มดบอกแหละว่าในบทสนทนาในในคลิปเสียงที่ออกมาคือมันชัดเจนที่บอกว่าผมเตรียมกับเขาไว้แล้วคือพูด
เออ
อืม
เหมือนทำนองว่าเตรียมกับพี่หนุ่มแล้วว่า
เหมือนคุยกับพี่หนุ่มแล้ว
เออคุยกับพี่หนุ่มแล้วว่าอ่ะเดี๋ยวไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวพี่หนุ่มจะลงให้ว่าเอองั้นเดี๋ยวผมก็จับตาดูคุณแล้วกันว่าคุณจะทำยังไงให้มันถูกต้องถ้าแบบเนี้ย
อืม
happy ending เลยนี่คือสิ่งที่คุณฟิล์มพูด
ลงแบบสวยๆอ่า
ซึ่งมันเท่ากับเหมือนกับว่าเหมือนพูดเป็นการกะอะสมมติพูดไปแบบเนี้ยอีกฝั่งนึงเขาก็จะเข้าใจได้ว่าคุยกันแล้ว
คุณไปคุยกันแล้ว
แปลว่าพี่หนุ่มเห็นดีเห็นงามด้วยแล้วบอกยี่สิบล้านอะไรอย่างงี้มันก็มีโอกาสที่คนจะคิดว่าเอางั้นพี่หนุ่มคุณก็ได้ส่วนแบ่งด้วยใช่ไหม
ครับ อ่าถูกต้องฮะ
เขาก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองเออ
ใช่ครับนะครับเพราะว่าพี่หนุ่มเขาเสียหายแล้วก็รายการก็เสียหายด้วย นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็คือทางตำรวจก็ให้คุณฟิล์มกลับมาแล้วก็เดี๋ยวอีกสิบห้าวันก็จะเรียกนะครับเข้ามานะฮะอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ก็ต้องวันนี้ก็คือไปตามหมายเรียกอย่างที่บอก
ใช่ค่ะเพราะว่าก็นัดก็คือวันนี้แหละวันศุกร์
นะฮะ อืม
ครับผม
ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าติดตามกันก็มาจากมหากาพย์ดิไอคอน
ค่ะ
ถ้าสมมติมีแต่ละช่องจะต้องมีการสรุปข่าวสิ้นปีอยู่แล้วถูกต้องไหมไทยรัฐก็ต้องมี
ไอคอนก็คง
ไอคอนไปถึงทุกระบบทุก
ภาคส่วน
วงการ
รันไอคอนเริ่มจาก run วงการ เอ็ม ทู เอ็ม M เอ่อ เอ็ม แอล เอ็มก่อน
เอเอ็ม
แล้วก็ run วงการบันเทิง
อืม
แล้วก็ run วงการ การเมือง
การเมือง
รันวงการทนาย
ทนาย
นาย
รันวงการไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อินฟลูเอนเซอร์
มูลนิธิเหรอหรือที่ช่วยเหลือแบบคนน่ะเออ
อินฟลูเอนเซอร์เออนะฮะ
เนี่ย
อืม
ไปไหนต่ออีกไหมหมดยัง